ไปออกเถอะ
นี่น่าดู
เนี่ยเล่ม24ไม่ออกมาเลย
เฮ้ยนี่เทลป่ะ
เทล
เทลเหรอทำไมหน้าตาเป็นเงี้ย
เนี่ยเทล มันไม่เหมือนกันดูอันนี้มีการ์ดอันนี้ไม่มีการ์ด
แล้วทำไมหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย
ก็เป็นการ์ตูนไง
แล้วทำไมหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย
อันนี้การ์ตูน อันนี้การ์ตูนของเกมอันนี้แค่การ์ตูน
อ๋อเหรอนี่แล้วทำไมมันหน้าตาอย่างเงี้ย
ไม่รู้ ไหนดูดิของจะได้อะไร
ของได้กระต่ายไหลคาน
กระต่ายไข่ลาน อันนี้ไม่ใช่เทเลเนอร์ นี่ก็เทเลเนอร์ได้อะไรอ่ะ เป้กีฬาสีม่วง
ตึงเนื้อตามใหม่มาแล้ว
มานี่มานี่ รถมานี่เร็ว มานี่มานี่มานี่มา
ตึงเนื้อตามใหม่มาแล้ว
เลือกอันหนึ่งเอาไหนเลือกอันหนึ่งเอาอันเดียวอันเดียว
มาเลยมาเลย
นี่นะ
เอาไหน
เฮ้ย
เอาไหนอันหนึ่ง
อย่า
อันนี้เก็บ เอาอันนี้ไว้
นี่มาดูผีกันเถอะผีรัสเซียผีอังกฤษผีจีนผีอเมริกาแล้วผีจีน
นี่ผีสายลับ
นี่ผีสารพูดอาเซียน
เฮ้ยหัวแล้วมา เราไปดูอะไรกัน ซามูไรไงนี
ไอ้หนูซามู่ไรวิดีแห่ง
ที่นี่คือทัพทีมที่มันใช้ดาบสองดาบนี่คือจอร์จ
คนมั่ว มั่วมากมั่วโคตร
นี่ขอคืนความสุขพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เรื่องนี้เรียวเคยดูแล้ว
ไปกันต่อไปเร็ว
ไอ้เรียว
เขามากันแล้วไปเร็ว
ไปแล้ว